สวัสดีทุกคนสบายดีกันไหมเอ่ยหวังว่าทุกคนสบายดี ถ้าไม่สบายดีก็ขอให้สบายดี ในเร็ววันหรือเร็วๆนี้ สืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะทุกคนที่พูดไปถึงเหตุผลแล้วก็แรงจูงใจทำไมพระองค์ลอร์ดฟาควาเนี่ยถึงได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าลงมานะให้มีการขับไล่เหล่าตัวละครสรรพสัตว์จากเทพนิยายเนี่ยออกไปจากพื้นที่เมืองแล้วก็อาณาจักรดูล็อกของพระองค์ ตอนนั้นเนี่ยผม ตอนที่แล้วผมก็เล่าเหตุผลไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเหล่าสรรพสัตว์จากเทพนิยายทั้งหลายนะว่ามีใครมีตัวอะไรกันบ้างนะครับว่าอยู่จากเรื่องไหนเป็นมายังไง โดยเราจะเริ่มจากตัวละครที่มีผู้นำส่งกันก่อนนะครับนำส่งในที่นี้หมายถึงว่าตอนนั้นที่ทางการของพระองค์เจ้าลอร์ดฟาควาร์นั้นเนี่ยเปิดรับเหล่าตัวละครจากเทพนิยายเนี่ยให้ใครก็ได้ที่มีเหล่าตัวละครในเทพนิยายในครอบครองเนี่ยให้เอามาให้ทางการนะทางการก็จะมีรางวัลให้แลกกับตัวละครเหล่าเทพนิยายเหล่านั้น โดยตรงนี้เนี่ยครับเราก็จะได้เห็นว่ามีตัวละครส่วนหนึ่งที่ถูกจับมาขายให้กับทางราชการทางการของ ท่านลอร์ดฟาควาร์ซึ่งผม จะไม่ลงลึกอะไรมากมายนะครับจะเอาแค่ที่มาที่ไปคร่าวๆแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมีตัวอะไรบ้างมีจากเรื่องไหนบ้าง ไปกันเลย ไปกันเลย ไปไหม ตัวแรก Snow White ฮะ Snow White และคนแคระทั้ง 7 โดนจับมาส่งโดย Evil Queen นะครับหรือราชินีปีศาจทุกคนเนี่ยรู้จัก Snow White แล้วก็คนแคระทั้ง 7 แล้วก็ราชินีปีศาจดีใช่ไหมโดยราชินีปีศาจนั้นเนี่ยอิจฉา Snow White ครับแล้วก็ นางก็ได้เอาแอปเปิลเนี่ยไป อาบยาพิษแล้วก็เอาไปให้ Snow White มีตอนที่ Snow White เนี่ยหนีเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอกับเหล่าคนแคระทั้ง 7 เรื่องราวมันประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้ว ตัวต่อไปฮะคือ The Wicked Witch คือแม่มดชั่วร้ายแห่งตะวันตกครับนางเนี่ยเป็นตัวละครจากนวนิยายเด็กครับเรื่อง The Wonderful Wizard of Oz ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1900 นู่นน่ะในตอนที่นางถูกจับได้นะฮะมีหน่วยงานนะฮะของทางราชการพูดขึ้นว่า Flying days are over หมดเวลาบินแล้วนะอีหอกหักอีหอกหักนี่ผมเสริมเองนะครับทุกคน แล้วเจ้าพนักงานคนนั้นเนี่ยก็หักไม้กวาดของนางครับ คนที่นำตัวนางมาให้กับทางการนั้นเนี่ยก็คือได้รับค่าตอบแทนจากเจ้าพนักงานไปที่ 20 silver pieces เงินมันก็คือเงิน 20 เหรียญนะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่มันก็น่าจะมากพอที่จะคุ้มค่าเหนื่อยที่ต้องจับนางมาส่งให้กับทางการได้อะคนที่จับนางมาเนี่ยคือผู้ชายคนหนึ่งครับ ตัวต่อไปคือเอลฟ์ครับเอลฟ์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานแถบประเทศสแกนดิเนเวียแล้วก็เยอรมันนะฮะอาศัยอยู่ในป่าถ้ำหรือว่าใต้พื้นดินครับตามบ่อน้ำหรือตาน้ำพุตามตำนานเนี่ยผู้คนเชื่อกันว่าเอลฟ์เนี่ยมีอายุที่ยืนยาวมากทุกคนหรือว่าอาจจะถึงขั้นเป็นอมตะได้เลยว่ากันว่าเอลฟ์นั้นเนี่ยมีพลังมนต์วิเศษด้วยครับโดยเอลฟ์ที่เราเห็นในเรื่อง Shrek นั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโดนเอามาขายให้กับทางการของท่านลอร์ดฟาควาร์ดครับมากับผู้ชายคนหนึ่งครับแล้วก็ผมพยายามจะหารูปนะซึ่งถ้าผมเจอผมจะใส่ไว้ให้แต่ถ้าผมไม่เจอผมก็ไม่ได้ใส่แล้วกัน ตัวต่อไปคือหมี3ตัวครับผมเนี่ยไม่เคยรู้จักเรื่องราวของหมี3ตัวนี้มาก่อนเลยนะฮะมาจากนิทานเรื่องไหนอะไรยังไงผมไม่รู้หมี3ตัวนี้เนี่ยมาจากนิทานเรื่องโกลดีล็อกกับหมี3ตัวครับเป็นนิทานจากอังกฤษตั้งแต่ยุคศตวรรษที่19มาครับมีทั้งหมดเนี่ย3เวอร์ชันด้วยกันทุกคนผมจะเล่าแบบเร็วๆเลยนะ เวอร์ชันแรกดั้งเดิมเลยเนี่ยเล่ากันว่ามีผู้หญิงชราคนหนึ่งครับซึ่งเขาเรียกผู้หญิงชราคนนั้นว่านางหญิงชราไร้ยางอายว่ากันว่าผู้หญิงชราคนนั้นเนี่ยชั่วช้าสามานมากนะนางเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอบ้านของหมีโสด3ตัวครับมีอยู่ด้วยกัน3ตัวในขณะที่พวกหมีเนี่ยไม่อยู่บ้านนางหญิงชราคนนั้นเนี่ยก็ได้ไปรับประทานโจ๊กของพวกหมี3ตัวจนหมดนะฮะแล้วก็พอทานเสร็จเนี่ยนางก็ไปนั่งบนเก้าอี้ของหมีครับแล้วก็ไปนอนบนเตียงของหมีพอหมีกลับมาเนี่ย หมีก็เห็นครับหมีก็เห็น หมีเห็นนางครับ ผู้หญิงชราคนนั้นเนี่ยก็ตกกระจายครับแล้วก็กระโดดออกไปข้างนอกหน้าต่างเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยนั่นก็เป็นเวอร์ชันที่1นะทุกคน ซึ่งผมสงสัยอยู่ว่า point คืออะไรทีนี้เวอร์ชันที่2เราจะแทนที่ด้วยหญิงชราคนนั้นเนี่ยในเวอร์ชันที่1เนี่ยด้วยหญิงผมบลอนด์ หญิงสาวผมบลอนด์ไร้เดียงสาคนหนึ่งครับ แล้วก็จบครับเวอร์ชันที่2เรื่องราวเป็นเหมือนกันเลยฮะโอเคเราก็ยังไม่ได้ทราบ point ใช่ไหมทุกคนมาที่เวอร์ชันที่3เป็นเวอร์ชันที่คนรู้จักกันมากที่สุดครับก็แทนที่ของหมี3ตัวนั้นเนี่ยจากเวอร์ชันที่1ที่2เนี่ยที่ว่าเป็นหมีโสดเนี่ยด้วยครอบครัวหมีครับก็จะมีได้แก่พ่อหมีแม่หมีแล้วก็ลูกหมีครับซึ่งนั่นแหละเปลี่ยนแค่นั้นนะฮะทุกคนเขาบอกว่าเปลี่ยนแค่นั้นจริงๆ แล้วใครคือโกลดีล็อกใช่ไหม โกลดีล็อกก็คือคนที่จับหมีทั้ง3ตัวเนี่ยมาขายให้กับทางการของท่านลอร์ดฟาควาร์ดครับโกลดีล็อกก็คือเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่บุกเข้ามาในบ้านหมีนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ ซึ่ง จนถึงตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจความหมายของนิทานเรื่องนี้ ตัวต่อมาพินอคคิโอครับ พินอคคิโอเนี่ยเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมลืมเรื่องราวเกี่ยวกับพินอคคิโอไปนานมากผมเคยดูการ์ตูนตอนเด็กๆแล้วผมก็ลืมไปเลย จำได้แค่ว่าเป็นหุ่นไม้ที่กลายมาเป็นเด็กแล้วก็จมูกยาวตอนที่โกหกคนที่นำพินอคคิโอไปขายให้กับทางการเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะทุกคน ก็เป็นเจ้าของของพินอคคิโอนั่นแหละ มิสเตอร์เจเปโตช่างแกะสลักที่สร้างน้องเขาขึ้นมาเองนะก็เอาลูกมาขายกลับตาลปัตรไปหมดไหมล่ะ Shrek เนี่ยตัวต่อไปครับเป็นตัวละครที่เรารู้จักกันดีดองกี้ดองกี้เนี่ยพวกเรารู้จักกันดีเนาะเป็นตัวละครหลักของเรื่อง Shrek ดองกี้ไม่เคยมีตัวตนมาก่อนในนิทานเรื่องไหนนะครับก่อนที่จะมาโผล่ใน Shrek เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ฮะเพื่อเรื่อง Shrek เนี่ยโดยเฉพาะแต่ทุกคนเราก็มีแฟนๆคลับ ของ Shrek เนี่ยหรือแฟนของดองกี้เองก็ตามเนี่ยเขาก็ได้พยายามคิดเชื่อมโยงสร้างสมมติฐานกันขึ้นมานะถึงที่มาที่ไปหรือว่าแรงบันดาลใจหรือ reference เกี่ยวกับนิทานเรื่องราวที่มันเคยมีในอดีตเนี่ย เพื่อที่จะเชื่อมโยงว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นที่มาหรือเป็นต้นแบบของตัวละครดองกี้ซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะมีตัวละครลาเป็นตัวละครหลักอยู่ในนิทานเหล่านั้นด้วยฮะดองกี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยถูกนำมาส่งโดยหญิงชราคนหนึ่งครับที่ดูเป็นเจ้าของที่ใจร้ายใจร้ายเหลือเกิน ตัวต่อไป ทิงเกอร์เบลฮะ ทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์ all the way ไม่ใช่ละ ทิงเกอร์เบลแล้วก็ตัวละคร fairy ตัวอื่นๆนะทิงเกอร์เบลเนี่ยเป็นตัวละครเอกจากเรื่องปีเตอร์แพนฮะคือเป็นนางฟ้าตัวน้อยถ้าผมผิดเนี่ยผมขออภัยนะแต่ถ้าน้องเป็นตัวอะไรช่วยบอกกันด้วย ทั้งทิงเกอร์เบลแล้วก็ตัว fairy ตัวอื่นๆนั้นเนี่ยถูกนำมาขายให้กับทางการโดย ผมว่าเดาไม่ยากแล้วแหละถึงตอนนี้ทุกคนอยากจะลองเดากันไหมล่ะก็ปีเตอร์แพนไง Oh my gosh มันจะ dark อะไรขนาดนั้น ถัดไปทุกคน ลูกหมู3ตัว3ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวผมคุ้นเคยมากเพราะว่าเล่าแล้วก็ได้ยินเรื่องของพวกเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เล่าวนอยู่งั้นน่ะเรื่องก็คือว่าลูกหมูทั้ง3ตัวเนี่ยก็จะต้องแยกย้ายกันไปมีชีวิตที่ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะก็ออกมาจากบ้านของคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขานะแต่ละตัวเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านอาศัยอยู่ของตัวเองนะครับแต่ละตัวก็ต้องไปติดต่อผู้รับเหมาของใครของมันแล้วแหละทุกคนทีเนี้ยผู้รับเหมาแต่ละรายก็จะมีความถนัดแล้วก็มีคำแนะนำที่ไม่เหมือนกันการเลือก material ที่จะเอามาสร้างบ้านวัสดุที่เอามาสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีผู้รับเหมารายที่1นะแนะนำหมูตัวที่1ให้สร้างด้วยฟางผู้รับเหมาตัวที่2แนะนำหมูตัวที่2ให้สร้างด้วยไม้แล้วก็ผู้รับเหมาคนที่3แนะนำหมูตัวที่3ให้สร้างด้วยอิฐทั้ง3เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะสร้างบ้านตามที่ผู้รับเหมา ได้แนะนำเนาะแล้วก็ตาม budget ที่ตัวเองมี เข้าใจว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มีเงินเท่าเทียมเพียงพอ ไม่งั้นทุกคนก็คงจะสร้างด้วยวัสดุที่มันเกรดมีคุณภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่เท่าเทียมกัน ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยหมาป่าใจร้ายทุกคนก็ได้มารังแกเพื่อนนะ ก็ได้มาเป่าบ้านของเขาเนี่ยให้กระจุยกระจายหมดเลยจนทำให้หมูทั้งทุกตัวเนี่ยต้องไปหนีหลบอยู่ที่บ้านของ หมีจนทำให้หมูทุกตัวเนี่ยต้องหนีไปหลบที่บ้านของหมูที่ตัวที่สร้างด้วยอิฐทุกคน คนที่เอา น้องหมูเนี่ยมาให้กับทางการเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าของเขานั่นแหละนะ คือเอาหมูมาขายแต่ว่าเป็นหมูตัวเป็นๆนะฮะไม่ใช่เนื้อหมู ถัดไปอันนี้น่าจะคุ้นกันอยู่มากพอสมควร หมาป่าใจร้ายจากเรื่องหนูน้อยหมวกแดงครับ ซึ่งเราคงคุ้นเคยกับนิทาน แน่นอนนั่นแหละตามที่บอกไปเราคงคุ้นเคยกับนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะว่ามีหมาป่าตัวนึงเนี่ยไปกินคุณยายของหนูน้อยหมวกแดง ตอนที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายนะฮะซึ่งแล้วหมาป่าตัวนั้นเนี่ยก็ไปปลอมตัวเป็นคุณยายไปนอนอยู่บนเตียง ในเรื่อง Shrek ตอนนี้เนี่ยหมาป่าก็ถูกจับมาขายนะให้ทางการให้กับลอร์ดฟาควาร์นี่แหละ แล้วก็ทุกคนอยากจะเดาไหมล่ะว่าใครเป็นคนจับหมาป่า มาให้ทางการ หนูน้อยหมวกแดงจับหมาป่ามาให้ทางการแซ่บไหมล่ะ ตัวต่อไปหนูตาบอด3ตัวนี้นะฮะน่าจะมาจากเรื่องราวจากเพลงพื้นบ้านที่สาวไปไกลได้ถึงตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1609 นุ่นทุกคนเพลงมันก็มีเนื้อหาประมาณว่าหนูตาบอด3ตัววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไล่ภรรยาของชาวนาแล้วคุณภรรยาของชาวนาคนนั้นก็ได้ใช้มีดตัดหางของพวกหนู3ตัวแบบนั้นฮะ คือมันอาจจะมีหลายฉบับนะแต่ผมอยากจะเอาฉบับนี้มาเท่านั้นนะฮะเพลงเนี่ยมันก็คือเพลงกล่อมเด็กทุกคน เพลงกล่อมเด็กแต่มันมีเนื้อหาที่ตัดหางหนู นี่คือเรื่องของสมัยก่อนจริงๆทุกคนความหมายเนี่ยมันแทบจะหาไม่เจอเลยทุกคนมันก็มีแต่ความตีความไปตามแต่สถานการณ์นะส่วนใหญ่เขาจะอ้างไปถึงสถานการณ์ที่ก่อนที่จะเกิดบทเพลงนี้ขึ้นมาก็คือก่อนปี 1600 นะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องในพระราชสำนักซึ่งตอนนั้นเนี่ยควีนแมรี่ที่1ของอังกฤษท่านได้ทรงปกครองอาณาจักรอยู่นะ อุ๊ยไฟดับ คนที่เอาหนู3ตัวเนี่ยไปขายให้กับทางราชการก็คือคุณภรรยาของชาวนาที่ตัดหางหนูนั่นแหละแต่ผมแอบสังเกตอะไรได้อย่างหนึ่งทุกคน ถ้าเป็นหนู3ตัวที่โดนตัดหางจริงๆอ่ะทำไมเราถึงเห็นหนู3ตัวบอดตัวเนี้ยทำไมเราถึงเห็นหนู3ตัวตาบอดเนี่ยในเรื่อง Shrek เนี่ยถึงยังมีหางอยู่ทุกคน ทำไม เอาตัวต่อไปซินเดอเรลล่าเราก็รู้จักกันดีนะเธอถูกจับมาโดยดอริสแล้วก็เมเบิลก็คือเป็นพี่เลี้ยงใจร้ายของนางนั่นแหละผมไม่ลงละตัวต่อไปเป็นหญิงชราในรองเท้าอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยทุกคนอันนี้เนี่ยมาจากเพลงกล่อมเด็กเหมือนกันนะฮะ ผมเลย ฉบับที่เก่าแก่ที่สุดสาวไปไกลได้ถึงคริสตศักราช 1784 นู่น ทุกคนอยากรู้ไหมว่าคริสตศักราช 1784 ถ้าเทียบเป็นพุทธศักราชเนี่ยมันจะปีไหน คริสตศักราช 1784 ก็เท่ากับพุทธศักราช 2327 ก็คือ 17 ปีหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาของเราแตกเป็นครั้งที่ 2 นะทุกคน เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นประมาณว่ามีหญิงชราคนหนึ่งนะได้อาศัยอยู่ในรองเท้า นางเนี่ยมีลูกหลานมากมาย นางก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ทุกคนก็ไปต้มน้ำซุป แล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกหลานของนางดื่มกิน ซึ่งนางก็ไม่ได้ใส่ขนมปังลงไปในน้ำซุปด้วย แล้วพวกเด็กๆนั้นเนี่ยก็ตีกัน เอ้ยไม่ใช่ แล้วนางก็ตีเด็กๆทุกคน แล้วก็พาเข้านอน โอเค ความหมายและที่มานั้นเนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคนแล้วแหละ มันก็ไม่มีที่มาที่ไปความหมายที่ชัดเจนนะ ที่มันตายตัวแล้วก็ยอมรับโดยทั่วกันนะ เราก็จะเห็นนะว่านางเนี่ยจะมีเด็กๆลูกเล็กเด็กแดงมากมายเลยที่ออกมาจากรองเท้าบ้านรองเท้าของนางเนี่ย คนที่พานางมาส่งให้กับทางราชการก็น่าจะเป็นองครักษ์หลวงหรือเป็นกาดของเมืองดูล็อกนี่แหละ ถัดไปเป็นนักเป่าปีแห่ง ฮามิลินฮะทุกคนเป็นตัวละครในตำนานนิทานนะจากเมืองฮามิลินรัฐ เดอซักเซินจากประเทศ เยอรมันโน่น ที่มาเนี่ยมีตั้งแต่ยุคกลางมาเลยทุกคนเป็นช่วงคริสตศตวรรษที่5ถึง15นิทานคือมีนักเป่าปีคนหนึ่งครับทุกคนสวมชุดหลากสีนะฮะเขาก็ใช้ปี่วิเศษของเขาเนี่ยเป่าขับไล่หนูออกจากเมืองไปได้แต่ทว่า ชาวเมืองเนี่ยกลับปฏิเสธที่จะจ่ายค่าจ้างให้กับเขาครับเขาก็แก้เผ็ดด้วยการ แก้เผ็ดหรือแก้เข็ด แก้เผ็ดแล้วกัน แก้เผ็ดชาวเมืองโดยการเป่าปีไล่เด็กทุกคนในเมืองเนี่ยออกไปเหมือนที่เขาทำกับหนูเลยทุกคน โหดมาก dark ร้อนโว้วอู้ไฟดับอีกแล้ว คนที่จับพี่เขามาให้กับทางการท่านลอร์ดฟาควาร์เนี่ยก็เป็นประชากรของชาวเมืองฮาเมลินนั่นแหละทุกคนก็คือคงคับแค้นนะเนาะ ถัดไปนะฮะเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวของเจ้าหญิงออโรรานะครับจากเรื่องเจ้าหญิงนิทรามีด้วยกัน3พระองค์นะโดยทั้ง3พระองค์เนี่ยได้ไปปรากฏตัวในงานตั้งชื่อของเจ้าหญิงออโรราในเรื่องเจ้าหญิงนิทรานะฮะเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับเจ้าหญิงตอนนั้นแล้วใครรู้ไหมที่มันจับนางฟ้าทั้ง3เนี่ยไปให้กับทางการของท่านลอร์ดฟาควาร์ ทุกคนรู้แหละ เจ้าหญิงนิทรา แซ่บไหมล่ะ Shrek ทำอะไรแสบๆไว้เยอะเหมือนกันเนาะ ล่ะ ทุกคนนั้นก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่ถูกจับมาให้กับทางการของท่านลอร์ดฟาควาสตอนที่ท่านไล่ตัวละครจากเทพนิยายเนี่ย ออกไปชายป่าแล้วก็ไปกระทบกับหนองน้ำของ Shrek ตอนนั้นนั่นแหละ ถ้ามันมีข้อมูลหรืออะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจหรือผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันสนุกแค่ไหนนะที่เล่าไปแต่ ผมก็หามาให้ทุกคนอะนะ ก็ หวังว่ามันคงจะโอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องจากไปแล้วแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่ บาย